โอ้ยสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาเบิงวิถีชีวิตหากินบ้านๆเฮาโอ้ย
มันนอกมันนอก
บุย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  บัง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  ปาดบาทละซ้ำนี่ได้หลายได้นี่เอาใส่กระสอบใส่กระสอบ
เอ็มตรงตัวบ้างนั่นน่ะตรงตัว
เอาเถอะ
เอ้ย บุยข้าวเดียวได้บักหลายเลยพี่น้องบุย ปาดปาดปะไปเบิงวิธีการพี่น้องเฮ็ดแนวใดเนาะ น่าชมผลงานแล้วเบิงวิธีการได้บัด อาเธอน้อยก็มาอาเธอครับ สวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับ เฮาใส่แพแงงจ้ะแพสอนปลาเฮานี่แหละ สอนแลนไปน้ำให้หน้านี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ นี่แพเขียวดีกว่าว่าสันตัวนี้มันอ่อนตัวเฟื่องกอจ้ะ นี่ย่างไปเรื่อยๆแล่นเร็วๆในตีมันนั่นน่ะ <laughs> ย่างซ่าเขียดเต้นออกเด้อ ย่างไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าบาทที่สองสิได้หลายซ้ำใด มาแล้ววนกลับมาแล้ว ได้บาทละหมก
ให้ดูหน่อยดิผู้สอนไม่ได้เบิ่งเลย
โมเมื่อยเด้อ
โอ้ยมีกำลังใจสอนเด้อนี่ไปต่อไปอีกไปอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วบนตีวนวนวนผู้หนึ่งยืนนิ่งผู้หนึ่งตีโค้งอ้าวแล่นมานี่จัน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  จันจันจัน อ้าวตีโค้งกลับมาแล้ว ตีโค้งกลับมาแล้วมาลุ้นกันอีกพี่น้องบาทนี้สิได้หลายบ่นอบาทบางหันได้หมกหนึ่ง บาทนี้สิได้จักหมกอุ้ยบุ้ยแบบหลายอุ้ยเต้นเข่าพุ่นน่ะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยขาสั้นสั้นสั้น เขย่าลงเขย่าลง เอ้ยมวนซืนห่อแซวมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากกินหมกเขียดมาสิพามาสอน กำลังถึงบอนะคะเนาะ เนี่ยบรรยากาศบ้านๆเฮานะคะนี่สิพาพี่พาน้องเฮาเบิง
ล่องมาปิด
โอ้ยบาทนี้มาจังแท้ โอ้ยหมกใส่อันหอมเข้าไปนี่มันแม่นจะได้สองหมกพุ่นบ่
กินเด้อ
ปาด เอาเต้นออกเด้อเต้นออกเด้อ หลังจากนั้นเฮาก็เอาลงปุ๋ยค่ะ ลงปุ๋ย นั่นนี่ละพี่น้องจ้า แผนก <laughs> เป็นจังได๋ว่าไง ตา <laughs> เริ่มออกหูมือ เดี๋ยวแม่รอดสิสอนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวมาถาเบิ่งผลงานแม่รอดบัดนี้สิได้จักหมกบ่เนาะจ้ะถาเบิ่งค่ะ ฝีมือแม่รอดสิมาบ่เนาะ
มึงที่ด่าบ่ค่อยร้อน
ไฮโลอยู่บ่ว่า
เจ้าเอา
เอาบ่ถึงมันจะไปวันไปสิครับ ยังอยู่ 2 ขีด ยังอยู่ 2 ขีดอยู่พอโล
แย่งแย่งแย่ง
เสืออะไรมาตัดหน่อย
อ่ะ กำไว้ปิทิ้ง
หนูกำบ่ได้อะ เสืออยู่หลังเนาะ
เฮ้ย หมานบ่ล่ะ หมานไหม หมานไหม
หมานคือเก่า
ดู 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 ดู
โอ้ย
โอ้
ปลาง่อมมาหน่อย ปลาง่อม
ผู้บุญจน
ปลาบ่ง่อม คนง่อม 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หมกหนึ่งอยู่ อุ้ย ตอนสอนแท้ เฮ้ย อาเธอร์ เฮ้ย นั่น ป้าเก่งไหมลูก เก่ง เฮ้ย เก่ง หลานก็เสียป้าแลนนะ
เก่งจังเลย
อุ้ย ป้าได้เยอะอยู่นะ
เก่งจังเลยว่ะ
เออ เก่งอะเธอว่ะ อะเธอหน่อย เอ้ย นั่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง ผลงานแม่รอด ชึบ นั่น โอ้ย เอาพันปากเบิ่งบาดมันเบิดได้เท่าใด ว้าย เมื่อยละบาด โอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งจ้าพี่น้อง นี่ ไผอยากมาเด้อ สิพามาสอนเด้อพี่น้อง พุ้น ป๊าด สวยรวยอยู่พุ้นนะ ป๊าด